สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักของคุณครูเอิญทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะคะคำชี้แจงของใบงานนี้นะคะ ก็คือเขียนคำขวัญจังหวัดตนเอง จากนั้นบอกแหล่งวัฒนธรรม หรือสิ่งที่ภาคภูมิใจในจังหวัดของตนเอง แล้วตอบคำถามนะคะ ข้อแรกเลยนะคะเขาถามว่าฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดเด็กๆอาศัยอยู่ที่จังหวัดอะไรเด็กๆก็เขียนลงไปนะคะ อย่างเช่น จังหวัดนครราชสีมามีคำขวัญว่า เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมีโคราช ปราสาทหินดินด่านเกวียน อันนี้เด็กๆก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ อันนี้คุณครูเขียนให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะเขาถามว่าแหล่งวัฒนธรรมที่น่าภูมิใจในจังหวัดของฉัน ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาหรือเรือนโคราชนะคะ ที่ตั้งอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานั่นเองนะคะ หรือเด็กๆคิดว่าแหล่งวัฒนธรรมที่เด็กๆภูมิใจเนี่ยเป็นอะไรเด็กๆก็สามารถเขียนลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ